สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA บรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นใส่ถุงยังชีพ เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมกันบรรจุสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ลงในถุงยังชีพจำนวน 700 ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิโดยจะทยอยจัดส่งถุงยังชีพไปยังสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ประสบภัยก่อนจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไป นอกจากนี้ PEA ยังจะทยอยเข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยการแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศพร้อมทั้งดูแลป้องกันระบบไฟฟ้าในพื้นที่ประสบอุทกภัยเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชน และหากสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ PEA ก็เตรียมความพร้อมนำทีมช่างเข้าไปซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้โดยเร็วที่สุด
ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่และสายด่วน 1129 PEA Contact Center ตลอด 24 ชั่วโมง ถุงยังชีพของ PEA จำนวน 700 ชุดที่ถูกจัดส่งเข้าไปในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะและหลังจากนี้ PEA จะทยอยเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ